สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของสูตรเด่นบนนะคะ สูตรนี้เดินมาแล้ว สิบแปด งวดนะคะ เป็นเด่นบนระยะยาว ชอบมา สิบ หน่วยนะคะ แล้วก็เหมือนจะหลุดไปหลักร้อยอยู่งวดหนึ่งมั้ง อ่ะ ก่อนจะมาดูเด่นบนระยะยาวนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel เอามาดูของงวดที่แล้วนะคะ แอดให้เลขหนึ่งมันหลุดเนาะ วิ่งบนนะคะ เพราะว่าสูตรมันมันหลุดไปหลายแอดคิดว่ามันจะมา มันกลับไม่มานะ เลขหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็ลองคือเลขแปดนะคะ แอดบอกว่า แต่แอดก็เน้นเลขแปดให้นะ แต่ว่ามันไม่มา มันมาตัวนี้นะคะ มาตัวกลับ มันออกเก้าเจ็ดแปด แต้มห้าเนาะ แต้มมันหลุดด้วยนะ ส่วนล่างนะคะ แอดให้วิ่งเด่นสามกับเจ็ด เป็นเน้นเลขสามมาเลขเจ็ดนะคะ ออกเจ็ดเจ็ด แต้มก็ไม่มีนะคะ แอดก็เลยไม่ได้จับให้เนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่บางคนเขาก็ถูกนะ เขาก็ไปกลับนะคะ เพราะว่าแอดบอกว่าเด่นหนึ่งรอง รองก็คือเลขแปด ก็เอาเลขแปดเนี่ยกลับ ก็จะได้เจ็ดแปดนะคะ อ่ะ งวดที่แล้วสูตรเด่นบนชนที่เลขแปดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแอดให้ดูท้ายคลิปเนาะ เอามันดูเด่นบนระยะยาวก่อนนะคะ <coughs> สูตรนี้ชอบมาสิบหน่วยนะคะ แล้วก็มาหลุดหลักร้อยไปงวดหนึ่ง <coughs> อ่ะ มาดูตั้งแต่งวดแรกนะคะ ที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ สูตรนี้ใช้สิบล่างแล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็หน่วยครั้งที่สอง อันนี้คูณด้วยสอง อันนี้คูณด้วยสาม อันนี้หลักร้อยนะคะ ร้อยครั้งที่สองคูณสาม หน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสอง ก็จะได้เจ็ด เจ็ด บวกแปดก็เป็นห้า บวกอีกหนึ่งก็เป็นหกนะคะ ออกเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ เข้าที่หลักสิบนะคะ เอามาดูงวดที่สองนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวแอดขยายให้นะคะ เอามาดูงวดที่สอง งวดที่สอง สิบล่าง หน่วยครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองก็ได้สอง ร้อยครั้งที่สองคูณด้วยสามได้แปดนะคะ ได้สิบสองเนาะ ก็สองบวกแปดก็ได้ศูนย์ บวกอีกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง สองศูนย์หนึ่งออก เจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ เข้าทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่สามนะคะ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกแปด ได้สิบห้าเนาะ ก็บวกอีกหนึ่งเป็นหก ออกสามเจ็ดเจ็ดนะคะ เข้าที่หลักสิบกับหลักหน่วยเนาะ เอามาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด บวกหนึ่ง บวกแปดก็เป็นสิบเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด บวกอีกหนึ่งเป็นแปด ออกแปดเก้าสี่นะคะ เข้าหลักร้อยกับหลักสิบเนาะ แปดเก้าสี่ มาดูงวดที่ห้านะคะ ห้าบวกแปดได้สิบสาม แอดจดผิดหรือเปล่า ได้ศูนย์ ห้าบวกแปดได้สิบสาม อ๋อ อันนี้มันต้องเป็นเลขห้า แอดเอาคูณแค่สองนะคะ อันนี้มันต้อง ห้าสามสิบห้าเนาะ ได้เลขห้า ก็จะได้สิบแปดนะคะ แปดบวกแปดได้สิบหก บวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ออก ห้าหกสาม เข้าที่เลขหกเนาะ หลักสิบ เอามาดูงวดที่หกนะคะ เจ็ดบวกสามได้สิบ ศูนย์แปดเก้า ออก หกแปดเจ็ด เข้าที่เลขแปด มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกแปดได้สิบสอง บวกอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ออกสองสองเจ็ด เข้าหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ เอามาดูงวดที่แปด งวดที่แปด สิบล่างนะคะ แล้วก็ หน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสอง แล้วก็ร้อยครั้งที่สองคูณสอง ได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ศูนย์แปดเก้า ออกสามแปดแปด เข้าที่เลขแปดนะคะ เอามาดูงวดที่เก้า งวดที่เก้า สิบล่างเลขศูนย์ หน่วยครั้งที่หนึ่งคูณสองได้สอง ร้อยครั้งที่สองคูณสามได้สามนะคะ ออก ออกก็จะได้ห้า สามสี่ ออกสามศูนย์เก้า งวดนี้หลุดมาหลักร้อยงวดหนึ่งนะคะ งวดที่เก้า อ่ะมาดูงวดที่ สิบนะคะ แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกหก ได้ยี่สิบสองนะคะ ก็สองศูนย์หนึ่งออกสามห้าสอง เข้าที่เลขสอง หลักหน่วยนะคะ งวดนี้ส่วนใหญ่จะมาหลักสิบเนาะ แล้วก็มาหลักร้อย แล้วก็มาหลักหน่วย เอามาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ สองบวกแปดบวกสามได้สิบสามนะคะ สิบสามก็สามบวกแปดได้สิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสิบสอง สามเก้าสองนะคะ ออก เข้าที่หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ อันนี้แอดจะติ๊กเฉพาะมาแค่หลักร้อยตัวเดียวนะคะ จะไม่ระบายเป็นสีเขียว แต่นี้มาสองตัวแอดจะระบายเป็นสีเขียวนะคะ ร้อยกับหน่วยเนาะ เดี๋ยวสีมันจะเยอะไปนะคะ มันจะสับสน เอามาดูงวดที่สิบสอง ศูนย์บวกหกบวกศูนย์ก็ได้หก หกบวกแปด ได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า ออกสองสี่หก เข้าที่ เลขหกกับเลขสี่นะคะ หลักสิบกับหลักหน่วย เอามาดูงวดที่สิบสามนะคะ เก้าบวกสามได้สิบสอง สองศูนย์หนึ่ง ออกสามสองสี่ เข้าที่เลขสองหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่สิบสี่นะคะ งวดที่สิบสี่ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวก แปดได้สิบสามนะคะ สิบสามบวกหนึ่งได้เป็น <coughs> ขออภัยค่ะ ได้เป็นสิบสี่นะคะ ออกแปดห้าสองเนาะ เข้าที่เลขห้าหลักสิบนะคะ เอามาดูงวดที่สิบห้านะคะ สิบล่าง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองได้ศูนย์ ร้อยครั้งที่สองนะคะ คูณสามได้สาม ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก บวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ ออกแปดหกห้าเนาะ เข้าหลักร้อยกับหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่สิบหกนะคะ แอดไปช้านิดนึงนะคะ <coughs> ถ้าเกิดใครแบบอยากได้เร็วๆก็ กอเอานะคะ เพราะว่าแอด กลัวมันจะผิดเนาะ <coughs> เอามาดูงวดที่สิบหกนะคะ หกบวกสี่บวกหกได้สิบหก หกบวก แปดได้สิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นสิบห้านะคะ ออกสามห้าหกเข้าหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะ เนื่องจากแอดไม่ค่อยสบายนะคะ มันก็ อาจจะช้าๆนิดนึง มันยังมึนหัวอยู่นะคะ งวดที่สิบเจ็ด สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกแปดได้สิบสาม บวกอีกหนึ่งเป็นสิบสี่นะคะ ห้าสามสี่ออกหกสี่หก เข้าที่เลขสี่เนาะหลักสิบ มาดูงวดนี้นะคะ งวดที่สิบแปด งวดที่ผ่านมา ห้าบวกห้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ออกเก้าเจ็ดแปดนะคะ เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะ เอามาดูงวดนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนตรงนี้ให้เนาะ สองตัวล่างเจ็ดเจ็ดนะคะ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง แปดสี่สาม แล้วก็ สามตัวหน้าครั้งที่สอง ห้าสามสอง ใช้ตัวนี้นะคะ ใช้หลักสิบล่าง แล้วก็หน่วยล่างคูณสองได้หก บวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่สองคูณสามได้สิบห้า แอดเอาแต่เลขห้านะคะ ก็จะได้ สิบสาม สิบสาม บวกห้าเป็นสิบแปดเนาะ ก็แปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ ทีนี้แอดจะบอกตัวเด่น ตัวเด่นก็คือเลขหก หกเนี่ยมันเด่นทั้งหลักร้อยนะคะ มันอาจจะมาหลักร้อยกับหลักสิบ แต่แอดว่ามันน่าจะมาหลักร้อยนะ มันเคยหลุดมาหลักร้อยตัวหนึ่งนะ นี่มันก็ทิ้งช่วงมานานแล้วนะคะ มันน่าจะเป็นหลักร้อยนะเลขหกเนี่ย แล้วทีนี้เด่นบนมันชนที่ เลขหกตัวเดียวนะคะ สูตรนี้เนาะ อ่ะ งวดที่แล้วชนที่แปดนะคะ มาหลักหน่วยเนาะ แอดให้ แปดเจ็ดนะคะ แต่ว่าแต้มมัน แต้มมันไม่มีแต้มห้าเนาะ แอดก็เลยไม่ได้จัด มันออกเก้าเจ็ดแปดนะคะ <coughs> งวดนี้ชนที่เลขหก สูตรนี้กับสูตรนี้เหมือนกันแต่คนละสูตรนะคะ อันนี้ออกสูตรนี้มาสองตัวเนาะเจ็ดแปด งวดที่แล้วแอดลงให้แค่คลิปเดียวนะคะสรุปบนล่างเนาะแล้วก็ให้ตัวชนเป็นเลขแปด ออก เก้าเจ็ดแปดนะคะ งวดนี้ตัวชนได้เลขหก ทำไมแอดถึงบอกว่าเป็นเลขหกเพราะส่วนใหญ่ มันมีนะคะมันมีสองงวดที่หลุด งวดนี้มันมาร้อยกับสิบงวดนี้มาร้อยกับสิบ งวดนี้มาร้อยตัวเดียวนะคะก็คือเลขสาม สามเก้าสอง มันก็จะไปตรงกับสูตรนี้ อันนี้สามเก้าสอง ก็จะตรงกับสูตรนี้ก็คือเลขหกนะคะอาจจะมาหลักร้อยนะงวดนี้เดี๋ยวแอดไปหาหลักสิบหลักหน่วยให้นะคะ มันก็มาสิบได้แต่ว่าเน้นที่หลักร้อยนะคะเลขหก เอาส่วนสองตัวหกชุดเดี๋ยวแอดจะไปหาสูตรมาให้นะคะ ให้มันตกตะกอนก่อนว่าหลักสิบหลักหน่วยมันเป็นเลขอะไรให้แน่ๆก่อนนะคะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเสียงเริ่มไปละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ